สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอม ชาแนลนะครับผม ตอนนี้นะครับทางลุงช่างนะครับได้เดินทางมาจากกกอกครับ เพื่อมารอนะครับรับนะครับ ทางพี่โอมนะครับ ทางพี่โอมเดินทางไปทัศนศึกษานะครับ พี่น้องอยู่นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะนะครับ เดินทาง ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็ทางลุงช่างก็เดินทางมาจากกกอกก็มารอรับครับ อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะครับผม นะครับ เดินทางด้วยใบบุญครับ 1708 นะครับ ก็เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้นะครับทางพี่โอมก็อยู่ในระหว่างการเดินทาง ลุงช่างก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนของ รถต่างๆเนาะนะครับ ในการเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าไปภารกิจ ในการส่งนะครับ พี่น้อง ที่เดินทางมาจากกกอกครับ แล้วก็ได้ร่วมเดินทางไป มอบผ้าห่มคลายหนาวครับ อยู่ที่ ภาคเหนือเนาะก็คือจังหวัดตากครับอำเภอ แม่ละมาดกับอำเภอท่าสองยางเนาะตามที่พี่น้องได้เห็นรายละเอียดในคลิปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ส่ง นะครับทาง พี่น้อง YouTube เรากลับภูมิลำเนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของแม่พี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เจ้ยจำปาดง แล้วก็สาวปานกกอกครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คงอีกสักระยะนะครับ ทาง พี่โอมก็จะเดินทางมาถึงนะครับ ส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้คือนี่คือต้นทองอุไรนะครับผม ก็จะแบบเดียวกันกับอยู่ที่วังปู่ของเราครับ แต่ว่านี่เขาปลูกในท่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเขาก็ สวยงามแล้วก็ออกดอกครับ เนื่องจากไปบุญเนาะเดินทาง ระยะหลายพันกิโลครับพี่น้องนะครับ คุณลุงก็ทำความสะอาดนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องนะครับที่ ได้เห็นรายละเอียดเนาะในคลิปนะครับ ในช่อง ป้าแตนชาแนลนะครับ ที่ได้ ลงคลิปนะครับ ในส่วนของทางพี่โอมนะครับ ได้เดินทางมาที่โรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเพื่อที่จะขึ้นรถ เพื่อไปทัศนศึกษานะครับผม ก็ ในช่วงของภาคเช้านะครับ แต่ว่าในช่วงของตอนเย็นนะครับ รถบัสคันหนึ่งมาแล้วนะครับ พี่น้องแต่ว่า เนื่องจากว่า น้องอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะนะครับผม ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นเนาะ บรรยากาศอยู่ที่อำเภอวานรนะครับ ก็ 23 องศาครับ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าโรงเรียนนะครับ ผมก็จะมีในส่วนที่เป็นสะพานลอยเนาะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ สำคัญที่สุดก็คือลูกหลานครับ ในการลงรถนะครับ แล้วก็ข้ามถนนนะครับ เพื่อเข้าสถานศึกษานะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกหลานนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็ในส่วนของลุงช่างนะครับ ก็ดูแลรายละเอียดรถอยู่ ในระหว่างที่รอพี่โอมนะครับผม ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมซับด้วยนะครับ ในชุดโปรใหม่นะครับ โปรรับตรุษจีนนะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านได้ให้การสนับสนุนนะครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรนะครับ พี่น้องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็สอบถามทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 โปรนะครับ ก็จะมีเริ่มจากโปรที่ 7 เนาะ สบู่ 10 ก้อนนะครับผม 590 นะครับ แล้วก็โปรที่ 3 กันแดด 1450 ครับ คอลลาเจน 1320 นะครับ โกโก้ 1300 ครับ แล้วก็เซรั่ม 1750 นะครับ กาแฟ 1300 ครับ ครีม 1700 ครับ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ด้วยนะครับ ผ่านยูทูบเบอร์ที่อยู่วังปู่ปาริจิตนาคราชในทุกช่องนะครับผม ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะครับ ขออำนวยพรให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม มีความสุขกายสุขใจนะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม สุขกายสบายดีจงเป็นของพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของลุงช่างเนาะนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงภาคเช้านะครับ หลังจากที่ทางพี่น้อง YouTube เราเนาะนะครับ เสร็จภารกิจต่างๆนะครับ ก็ประมาณ 3 โมงเช้านะครับ ก็เดินทางเลยนะครับผม ก็กว่าจะเสร็จภารกิจต่างๆ แล้วก็อยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ ก็ถึงที่อำเภอวานร ก็ค่ำพอดีครับ ด้วยความรักเนาะที่ มีต่อ แก้วตาดวงใจนะครับ ลูกหลานนะครับ ตอนเช้านะครับ ทางลุงช่างกับทางคุณป้าสวนผักนะครับ ได้มาส่งพี่โอมนะครับ ในช่วงประมาณตี 5นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ น้องน้ำมนต์นะครับ กับเพื่อนนะครับ ก็ ลุงช่างมอบหมายภารกิจนะครับ ให้กับทางลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ ก็ได้มาส่งน้องในช่วงของ7 โมงครับ โดยรถค้ำคูณครับ ก็คงอีกสักระยะนะครับผม ก็น้องก็อยู่ในระหว่างการเดินทางครับ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับกำลังใจจากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ดูคลิปนะครับ ต่างๆในช่อง มนต์โอมชาแนลนะครับ แล้วก็ช่องป้าแตนชาแนลนะครับผมรวมไปถึงให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมซับนะครับ ตลอดมานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจนะครับ แล้วก็ สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อยู่ในระหว่างการรอทางพี่โอมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สุขกายสบายดีนะครับผม สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับ รถของพี่โอมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ รถในการเดินทางไปทัศนศึกษานะครับ
แม่ไม่ได้มาหาเด็กนะ แม่สิบอกว่าแม่ ขึ้นห้าร้อยเลยจะเลี้ยงความอะไรกัน รถหลัง